สวัสดีครับวันนี้พบกับโอ้โหทอยนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวของเรื่อง My Hero Academia กับตัวBreak Time Collection นะฮะกับตัว บาคุโกของเรานั่นเองซึ่งตัวนี้จะเป็นตัว Volume 2นั่นเองหรือชุดที่2นะฮะนี่อันนี้คือจะเป็นหน้ากล่อง นี่อันนี้เป็นด้านข้าง อันนี้ด้านหลัง อีกด้านหนึ่งนะฮะแล้วก็ด้านบนกับด้านล่างโอเคเรามาแกะดูกันดีกว่า ตัวนี้ในกล่องนะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ ตัวนี้ก็จะมาเป็นถุงถุงเดียวแต่ว่าเขาจะมีแยกมือมานะฮะ แยกมือกับตัวไว้จะแยกมือทำไมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเป็น3ช่องแบบนี้นะฮะ มาเดี๋ยวเรามาแกะดูดีกว่า เดี๋ยวเรา มือก็คือจะให้มา2ข้างนะฮะ นี่แบบนี้ก็คือข้างในจะเป็นสีส้มแล้วก็ข้างนอกจะออกเป็นเหมือนตัวสีเขียวลูกระเบิดแบบนี้ พอแยกมือมาอย่างเงี้ยระวังนะฮะมือข้างเดียวกันอยู่ในถุงเดียวกันเคยมีมาแล้วนะฮะ นี่ ตัวบาคุโกก็คือจะมาเป็นโดดๆแบบนี้นะฮะอันนี้เราใส่มือเลยแล้วกันเนาะมันไม่ได้มีแบบ แปลกแยกพิสดารอะไรเท่าไหร่เนาะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะฮะก็คือจะมาเป็นท่านั่งเหมือนกันอันนี้เขาจะเป็นนั่งยองเนาะตัวรายละเอียดเนี่ยก็คือประมาณนี้อันนี้สีจะ ไฮไลท์ที่ชุดที่เนื้อ อยู่นะฮะเขาจะไฮไลท์สีนิดนึงแล้วก็ ด้านหลังก็จะลงไฮไลท์สีเหมือนกันนี่ เขาจะตัดดำเป็นแบบเงาเงานิดนึงชุดก็คือจะเป็นตามปกติเลยถุงมือจะไม่ได้มีอันใหญ่ๆอยู่ที่ถุงมือนะฮะ อันนี้คือจะเป็นเหมือนถอดออกไปแล้วจะเป็นแบบแค่มือแค่นี้เอง ทั้งสองข้างเลยหัวเขาก็จะไม่มีไอตัวจะงอยของเขาสองข้างนะฮะจะไม่มีนะครับ นี่จะเป็นผมเปล่าๆแต่ว่ายังมีด้านข้างแบบนี้อยู่ ชุด น่าจะ แบบนี้เนอะไม่ได้มีอะไรแล้วเนอะ ตัวของกางเกงก็คือมีสนับเข่ามีกระเป๋าอะไรพวกนี้อยู่ตามปกติมีลูกระเบิดที่เอวนะฮะ นี่ โดยประมาณแบบนี้ อันนี้จะมีข้อต่อก็คือที่มืออย่างเดียวนะฮะอันนี้ ตัวหน้าอันนี้นี่ค่อนข้างหล่อเลยนะฮะตัวนี้ค่อนข้างคมเลย ตัวนี้ก็คือจะตั้งแบบนั่งไว้จะไม่มีฐานมารองให้เหมือนกันนะฮะก็คือจะนั่งโดดๆแบบนี้เลย ไม่มีฐานกลมฐานเรียอะไรมาลองที่พื้นเลยนะฮะอันนี้ นี่คร่าวๆจะประมาณนี้นะ อย่างที่บอกครับตัวนี้ถ้าจะเอาไปเล่นกับลายอื่นก็คืออาจจะเป็น texture กับตัวของ Grandista All Might อย่างเดียว นะฮะหรือว่าถ้ามีอันอื่นยังไงก็ลองทักผมเข้ามาดูก็ได้ว่ามีแบบอื่นอีกนะ ทีนี้ความสูงเนี่ยจริงๆอย่างที่บอกฮะอย่าไปนับมันเลยฮะ อยู่ที่12เซนนะฮะ จากนี่ถึงปลายผมตรงนี้อยู่ที่12เซนก็เป็นตัวนั่งอะเนาะ มันก็ไม่รู้จะสูงไป <laughs> แค่ไหนเองแต่ถือว่ารายละเอียดค่อนข้างดีนะฮะ กับรายละเอียดสวยเหมือนกันนะพอๆกับเทคใกล้เคียงกับ texture อะไรพวกนี้ได้เลย หรือไป Grandista ได้เลยนะตัวนี้นี่ โอเคอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะที่เราเอามารีวิวในวันนี้ตัวนี้น่าจะเหลือที่ร้านอยู่นะฮะ ถ้าสนใจก็ลองทักเข้ามาที่เพจ OHHOTOYs ของเราได้ละกันวันนี้เราก็ มารีวิวให้ดูกันแบบใกล้ๆเลยนะฮะถ้าใครชอบตัวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ